สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ดูคลิปเรื่องของไอน์สไตน์ไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่า ประโยคในคลิปที่แล้วที่ไอน์สไตน์พูดถึงศาสนาแห่งอนาคต ศาสนาของจักรวาล ที่จะสามารถ รับมือนะครับรองรับ เรื่องของวิทยาศาสตร์ได้ และไม่ใช่ศาสนาที่พูดถึงเรื่องแต่ความเชื่อ แต่พูดถึงเรื่องของประสบการณ์ ก็เห็นจะมีแต่พุทธศาสนานะครับ ต้องบอกว่า อะไรเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ อัจฉริยะทางฟิสิกส์ท่านนี้คิดแบบนี้ ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมเองก็จบวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์นะครับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อได้เห็นข้อมูลนี้ยิ่งทำให้เกิดความทึ่ง ว่าคนที่มีความคิดที่ก้าวไกลนะครับ แล้วก็มองเห็นภาพในอนาคต มองเห็นเทคโนโลยีต่างๆ เข้าใจถึงความจริงต่างๆในธรรมชาติ แต่ กลับให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนารวมถึงหลักคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ต้องเกิดการมาค้นคว้าอ่านนะครับ แง่มุมข้อเขียนข้อคิดของไอน์สไตน์ สิ่งหนึ่งที่ทำให้พบก็คือว่า ไอน์สไตน์เองนั้นพยายามที่จะ หาข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับของจิตวิญญาณ อันนี้น่าสนใจนะครับ อะไรที่เป็นความรู้และเป็นข้อมูลในการ ยกระดับของจิตวิญญาณ นอกเหนือจากนั้นยังมีข้อคิดข้อเขียนที่ไอน์สไตน์พูดถึงว่าการที่นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งนั้น ไม่ได้นับถือเพียงเพราะว่ากลัวที่จะตาย นะครับ หรือเป็นเรื่องของความเชื่อ แต่สนใจว่าอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลง ความคิดของคนได้ เปลี่ยนแปลงระดับจิตวิญญาณของคนได้ โดยเฉพาะการพูดถึง เรื่องของจิตวิญญาณที่ชั่วร้ายด้วยนะครับ มุมนี้เป็นมุมน่าสนใจครับ เดี๋ยวเราไปชมข้อคิดข้อความกันครับว่า มีข้อคิดข้อเขียนข้อความใดของไอน์สไตน์ที่พูดถึงในมุมนี้และนำไปสู่การให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนา และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อความที่จะได้เห็นนี้เป็นข้อความอยู่ในหนังสืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ มนุษย์และอภิมนุษย์ของเจษฎาทองรุ่งโรจน์ ในหน้านี้นะครับได้เขียนไว้ว่า มีอยู่สองสิ่งเท่านั้นที่เป็นอนันตภาวะ นะครับ คือไม่มีที่สิ้นสุด คือเอกภพ กับความโง่ของมนุษย์ และข้าพเจ้าก็ไม่มั่นใจเกี่ยวกับสิ่งแรก แปลว่าไอน์สไตน์ไม่มั่นใจว่าเอกภพเนี่ยนะครับไม่มีที่สิ้นสุดหรือไม่ แต่ไอน์สไตน์เข้าใจว่าความโง่ของมนุษย์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ต่อมาครับในประโยคต่อมา ปัญหาที่แท้จริงนั้นอยู่ในหัวใจและจิตใจของคน การเปลี่ยนรูปพลูโทเนียมยังง่ายกว่าเปลี่ยนรูปจิตวิญญาณอันชั่วร้ายของคน แปลว่า ไอน์สไตน์นะครับ เห็นแล้วว่า จิตใจอันชั่วร้ายนั่นหมายถึงอะไรนะครับหรือจิตวิญญาณชั่วร้ายเนี่ย เปลี่ยนได้ยากกว่าการเปลี่ยนรูปของพลูโทเนียมครับสำหรับหน้านี้นะครับก็จะเขียนว่า แหล่งความรู้เพียงอย่างเดียวก็คือประสบการณ์ ฉะนั้นเราประมวลนะครับจากส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในเป็นคมความคิดของไอน์สไตน์ และอีกประโยคนี้น่าสนใจครับ สิ่งที่มีคุณค่าแท้จริงแต่เพียงประการเดียวก็คือ การรู้เองนะครับ การรู้เองนี่ก็คือการรู้แจ้งนะครับ และจะรู้เองนั้น ฟังแล้วในหลายๆองค์ประกอบเนี่ยนะครับท่านนึกถึงอะไรครับ เราเห็นได้ว่าไอน์สไตน์นั้นสนใจเรื่องของจิตวิญญาณครับ ในสิ่งที่อ่านนั้นมีคำถามและมีคำตอบ แต่ไม่ใช่คำตอบของคำถามนั้นโดยตรงแต่เป็นคำตอบที่เราสนใจว่าไอน์สไตน์นั้น สนใจเรื่องของการพัฒนา ความเป็น จิตวิญญาณที่ดี การยกระดับความเป็นมนุษย์ที่ดี โดยพูดถึงขนาดว่าการเปลี่ยนแปลงพลูโทเนียมยังง่ายกว่าเปลี่ยนจิตใจหรือจิตวิญญาณอันชั่วร้ายของมนุษย์ นั่นหมายความว่าการเล่นแร่แปรธาตุในมุมมองของไอน์สไตน์นั้น ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปสำหรับนักวิทยาศาสตร์ แต่การเปลี่ยนจิตใจคนนั้นให้เป็นคนดีได้ จิตวิญญาณที่ดีหรือการยกระดับจิตวิญญาณขึ้นให้สูงขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และสิ่งที่ไอน์สไตน์เชื่อนั้นคือเชื่อในเรื่องของประสบการณ์ ความจริงนั้นมาจากประสบการณ์ แล้วใครเล่าที่จะมีประสบการณ์ในการปฏิบัติและในการยกระดับจิตวิญญาณ เดี๋ยวเราไปชม ในข้อความที่ผมจะนำเสนอต่อครับ ในนี้นะครับเขียนไว้ว่า แทนที่จะถามว่าศาสนาคืออะไร ข้าพเจ้าค่อยขอถามว่าอะไรทำให้แรงปรารถนาของบุคคลที่มอบความประทับใจให้กับข้าพเจ้า ต้องเป็นคนเลื่อมใสในศาสนา สำหรับข้าพเจ้าแล้ว บุคคลที่รู้จริงทางศาสนา นั้นก็คือบุคคลที่บำเพ็ญเพียรอย่างถึงที่สุด เพื่อปลดปล่อยตนเองจากโซ่ตรวนแห่งความปรารถนาแบบเห็นแก่ตัว และมุ่งมั่นด้วยความคิด ความรู้สึก และความทะยานอยากที่ตนยึดมั่นอยู่เนื่องจากคุณค่าที่อยู่เหนือบุคคลของสิ่งเหล่านี้ สำหรับข้าพเจ้า ดูเหมือนว่า สิ่งสำคัญก็คือแรงแห่งความพอใจ แบบเหนือบุคคลนี้ กับทั้งความเชื่ออย่างฝังใจอันล้ำลึก ที่เกี่ยวพันกับสิ่งที่ความหมายสำคัญอย่างยิ่ง ที่มีกำลังเหนือกว่า โดยไม่คำนึงว่าจะมีความพยายามในการเอาเนื้อหานี้ รวมเข้าด้วยกันกับพระเจ้าหรือไม่ก็ตาม มิเช่นนั้น ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะนับเอาพระพุทธเจ้า และสปิโนซาเป็นบุคคลสำคัญทางศาสนา ดังนั้น บุคคลที่เลื่อมใสในศาสนา จึงศรัทธาในความรู้สึกที่ว่า เขาไม่มีความสงสัยเกี่ยวกับความสำคัญ และความสูงส่งของเป้าหมาย ที่มีคุณค่าเหนือบุคคลโดยไม่ต้องอาศัยพื้นฐานอันมีเหตุผล สิ่งเหล่านี้ดำรงอยู่ด้วยความจำเป็น และความเป็นจริงอย่างเดียว เช่นเดียวกับตัวเขาในความหมายนี้ศาสนาก็คือความวิริยะอุตสาหะของมนุษย์ ครับในเนื้อหาที่อ่านไปนะครับอาจจะมีหลายประโยคที่ดู ลึกซึ้งซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ผมสรุปให้ฟังครับว่าในมุมมองของไอน์สไตน์นั้น นะครับให้ความสำคัญนะครับกับบุคคลทางศาสนาเนี่ยโดยบุคคลผู้นั้นเนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่ เป็นผู้มีความเพียรบำเพ็ญเพียรเพื่อ ปลดปล่อยตนเองนะครับและจิตวิญญาณ ให้หลุดจากโซ่ตรวนแห่งพันธนาการโซ่ตรวนแห่งความยึดมั่น ถือมั่นโซ่ตรวนที่มีความปรารถนาที่เห็นแก่ตัว ซึ่งต้องบอกว่าในนั้นไอน์สไตน์เขียนเลยว่า บุคคลผู้นั้นจะไม่ได้เป็นบุคคลที่เขาเรียกว่ายกหรือเปรียบเสมือนตัวเองเกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้า นะครับแต่เป็นบุคคลธรรมดานี่แหละนะครับ ที่ มุ่งมั่นในการที่จะเพียรเพื่อปลดปล่อยตัวเอง และก็ให้ความสำคัญว่า บุคคลผู้นั้นก็คือพระพุทธเจ้านะครับ หรือในนั้นเขียนว่ามิฉะนั้นแล้วพุทธเจ้าคงไม่เป็นบุคคลสำคัญทางศาสนา นั่นหมายความว่าท่านให้ความสำคัญโดยหลักการของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเนื้อหามีเยอะมากนะครับ ที่อาจารย์นะเปรียบเทียบหลายๆเรื่องนะครับ กับพระผู้เป็นเจ้าซึ่งอันนี้ผมก็จะไม่ขอนำเสนอนะครับแต่ให้เห็นว่าเป้าหมายสำคัญนั้นเป็นเป้าหมายที่มองไปถึงแก่น และทิ้งเปลือกทั้งหมดออกนะครับแม้ว่าไอน์สไตน์เองจะเป็นคนที่ค้นพบความจริงในจักรวาลอีกหลายๆเรื่องนะครับ และความจริงในเชิงฟิสิกส์เชิงวิทยาศาสตร์แต่สิ่งสำคัญที่มุ่งเน้นที่สุดคือท่านมองว่า ผู้ที่มีความเพียรเพื่อปลดปล่อยให้เป็น อิสระ โซ่ตรวนที่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยตรงนี้แหละคือแก่นของพุทธศาสนา ซึ่งเชื่อว่า ผมก็ไม่ทราบว่าไอน์สไตน์เองนั้นจะเข้าใจ และบรรลุหลักธรรมในพุทธศาสนาแค่ไหน แต่เชื่อว่าสิ่งที่ท่านได้แสดงข้อคิด ออกมานี้นั้นแสดงเห็นแล้วว่า ท่านมองเห็นแก่นของพระพุทธศาสนามองเห็นนะครับ แต่จะบรรลุธรรมหรือไม่ผมไม่อาจตอบแทนได้ แต่เชื่อว่าสิ่งที่ไอน์สไตน์มองนั้นเป็นประโยชน์ ต่อเราชาวพุทธครับ ที่เราจะต้องมองไปถึงเรื่องของ แก่นแท้นะครับ ทำอย่างไรหลักการพระพุทธเจ้านะครับอยู่ในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค และนี่เองครับคือสิ่งที่ไอน์สไตน์สนใจนะครับคือทำอย่างไรถึงจะหลุดพ้น และคราวนี้โซ่ตรวน ที่พันธนาการเรากับความยึดมั่นถือมั่น นั่นคืออะไรในพุทธศาสนา จริงๆแล้วพุทธเจ้าให้คำตอบมานานแล้วครับ ในคลิปถัดไปครับเราจะ ดูสิ่งที่พุทธภิกขุสนใจนะครับและน่าจะสอดคล้องกับโซ่ตรวนของไอน์สไตน์ครับนั่นคือ เรื่องของปฏิจจสมุปบาทครับ ยังไงขอให้ทุกท่าน นะครับติดตามชมต่อนะครับในมุมนี้นะครับเราก็จะดำเนินเรื่องราวต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ